หนูเพลินหนูเพลินหนูนุ่นน่ะอยากเรียนร้องเพลงอ่ะทำยังไงให้หนูนุ่นเสียงเพราะๆเหมือนเพื่อนๆเขานะ
หนูเพลก็อยากร้องเพลงค่ะ
ทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะ อ๋อ
อ๋อ
นึกออกแล
แล้
้
ว
ว
ไปถามครูนุ่นดีกว่า
หลักง่ายๆสำหรับการร้องเพลงมีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน 1. คือเรื่องของลมหายใจ หลายคนคิดว่าการร้องเพลงเป็นเรื่องง่าย ใช่ค่ะเป็นเรื่องง่าย ใครๆก็สามารถฝึกร้องเพลงได้ แต่ถ้าเราต้องการที่จะฝึกพัฒนาการร้องให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เราก็ต้องเริ่มฝึกจากพื้นฐานของการหายใจ เพราะถ้าเรามีลมเยอะ สิ่งดีๆในชีวิตของการร้องเพลงก็จะตามมาอย่างไม่น่าเชื่อ 2. คือเรื่องของการเปล่งเสียง นักร้องควรจะหาแก้วเสียงให้เจอก่อน เพราะว่าแก้วเสียงคือช่วงเสียงที่ก้องกังวานและเป็นธรรมชาติมากที่สุด 3. ในเรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์ ถ้าเรามีเทคนิคในการร้องที่ดีแล้ว เราก็จะสามารถถ่ายทอดไปตามจินตนาการได้ และนี่ก็คือหลัก 3 ข้อง่ายๆสำหรับการร้องเพลง อย่าลืมกลับไปฝึกกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แคปจู
แคปจู
<laughs> เอาใหม่นะจ๊ะเพยมองกล้องนี้ไว้นะ แคปจู
แคปจู
เพยทำตาโตๆหนูเพยทำตาโตๆหน่อยนะทำตาโตๆนะแคปจู
แคปจู